สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการเปลี่ยนนี่นะนี่ตัวนี้ก็คือมือจับตรงนี้นะครับผมนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับไอตัวมือจับผมไม่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้ครับเหมือนกับว่าเฟืองข้างในเนี่ยมันรูดหรือไงสักอย่างไม่รู้นะผมก็เลยไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนนะครับผมว่าเราจะถอดเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวมือเบรกอันนี้นะเพราะว่ามือเบรกอันนี้มันจะมีทั้งมือเบรกนะครับแล้วก็มีทั้งตัวคันเกียร์เนี้ยตรงนี้นะครับนี่นะมันจะติดอยู่กับตัวเดียวกันเลยของผมเนี่ยจะเป็น8 speed นะครับเนี่ยจะเป็น8 speed แบบนี้นะครับผมนะครับโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมนะครับครับแล้วนี่ก็เป็นในส่วนของอะไหล่นะที่ผมซื้อมานะครับผมนะครับตัวอะไหล่เนี่ยนะครับมันจะมีหลายแบบมากเลยนะครับแต่ผมก็พยายามซื้ออันที่เป็นคล้ายๆของเดิมนะเพราะว่าผมเปลี่ยนแค่ข้างเดียวนะครับเนี่ยผมก็ไปซื้อรุ่นที่มันแบบคล้ายๆกันมานะนี่นะครับ ก็ใส่กันได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเอามาใส่แทนตัวเก่านะครับผมนะครับก็อันนี้ซื้อมาทั้งชุดเป็นแถมสลิงมาด้วยนะครับนี่นะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาซื้อมารู้สึกจะ120กว่าบาทเองนะไม่แพงครับไม่แพงนะครับแต่ว่าไม่น่าใช่ของแท้หรอกนะเจ้าของแท้น่าจะอันเกือบพันอยู่นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะใส่แทนตัวเก่านี้เข้าไปนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยววิธีการที่ผมจะลือนะขั้นตอนแรกเลยผมจะมาปลด ตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะไขนะครับผมนะครับเพื่อจะปลดสายเกียร์นะครับผมนะครับแล้วก็ถอดหมวก ตัวหมวกสายนี้ออกนะครับตัวนี้เขาจะใช้คีมบีบไว้เท่านั้นเองนะครับผมนะครับเราก็ถอดออกมานะแล้วเดี๋ยวตอนใส่เราค่อยบีบกลับไปเหมือนเดิมไอ้ตรงนี้มันใส่ไว้เพื่อเวลาแบบเราเดินหรือว่าเราไปเกี่ยวถูกเนี่ยมันจะได้ไม่ทิ่มนะครับผมนะครับให้มันแบบมนๆแค่นั้นเองนะเพราะว่าสายสลิงเนี่ยมันมีความคมอยู่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราต้องปลดตรงนี้ออกนะครับเพื่อที่เราจะดึงสายตรงนี้นะผมจะเปลี่ยนยกสายเลยนะหรือว่าพี่ๆท่านไหนไม่เปลี่ยนสายก็ได้ก็แค่ไปหย่อนนะครับผ่อนตัวนี้นะแล้วก็หย่อนสายให้มันหลวมแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเราต้องมาดึงสายตรงนี้นะครับดึงออกมานะเนี่ยต้องดึงสายตรงนี้ออกนะครับเนี่ยเพื่อที่เราจะทำการดึงสลิงที่ตัวมือก้ามเบรกออกนะกับตัวเกียร์นะครับเนี่ย มันต้องดึงตรงนี้นะครับออกมานะแต่ตัวสลิงเบรกของผมนี่ไม่ต้องนะสลิงเบรกผมดึงแค่นี้ก็คือได้เลยนะครับผมจะเปลี่ยนทั้งตัวเลยนะแล้วก็เอาสายของเก่าออกมาด้วยนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายใหม่เข้าไปด้วยนะครับผม ครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่ มือเบรกนะดึงได้เหมือนผมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับถ้าผมดึงอย่างนี้นะครับดึงแล้วไอตัวเห็นตัวสลิงแบบนี้นะครับผมนะครับก็ ไม่ต้องไปคลายตัวล่างนี้นะครับไม่ต้องไปคลายตัวเบรกตัวล่างนี้นะครับผมนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนดึงแล้วมันดึงไม่ออกนะให้เรามาคลายน็อตตัวนี้เพื่อที่เราจะให้สลิงเนี่ยมันย่นขึ้นไปนะครับผมนะครับเพื่อที่เราจะถอดเจ้าตัวสลิงที่ติดอยู่กับมือเบรกตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเบรกก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปถอดน็อตตัวนู้นนะครับที่อยู่ตรงเกียร์นะเพื่อจะทำการปลดสลิงนะครับโอเคครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็หมุนตรงนี้ก่อนนะเราจะเห็นนะครับมันจะมีตัวปรับนะแล้วตัวปรับเนี่ยมันจะมีบ่า เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับให้เราหมุนมาให้ตรงร่องกันให้หมดเลยนะเนี่ยครับให้มันตรงร่องให้มันตรงร่องกับตัวที่เขาบากไว้ที่ตัวก้ามเบรกนะครับผมนะครับจากนั้นเราก็บีบเบรกนะบีบเบรกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดึงสายนะครับดึงสายฝั่งนี้นะดึงมาทางขวามือนะอย่างนี้นะครับเห็นไหมเราจะเห็นสลิงนะครับแล้วเราก็ดึงสลิงนะออกมาอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะให้มันออกมาตามร่องนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับแค่นี้นะครับจากนั้นเราก็หมุนนะครับหมุนเจ้าตัวหมุดนี่ครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แค่นี้เองครับถอดง่ายไหมนะครับส่วนสายเกียร์อันนี้ต้องไปปลดน็อตที่ตัวชุดเกียร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูต่อจากนี้เราก็จะไป ถอดสายสลิงที่ตัว ที่ปรับเกียร์ด้านหลังนะครับผมนะครับทีนี้นะครับเกียร์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับเนี่ยเราต้องปรับให้มาอยู่ล่างสุดก่อนนะโดยการที่เรากดตรงนี้นะครับนี่นะผมจะกดตรงนี้นะครับ กดให้มันอยู่ เบอร์8นะครับอยู่ที่เกียร์8นะแล้วเราก็หมุนนะครับหมุนล้อนะครับให้โซ่มันลงมาที่เกียร์8นะเนี่ยลงมาเกียร์เล็กสุดอันนี้นะครับลงมาชั้นล่างสุดก่อนนะครับเพื่อจะทำให้ตัวเนี้ยนะครับมันไม่ดึงมากนะครับคือให้มันไม่มีแรงดึงระหว่างสลิงนะครับผมนะครับ ครับหลังจากที่เรา ปรับเกียร์นะครับมาอยู่ที่ตำแหน่งต่ำสุดแล้วนะหรือว่าเป็นตำแหน่งที่เบอร์8แล้วนะครับผมนะครับให้เราคลายน็อตตรงนี้นะครับเนี่ยน็อตตรงนี้นะจะเป็นน็อตเบอร์9นะครับให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนได้เลยนะเนี่ยครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับพอเราหมุนปุ๊บนะครับใส่สลิงนะครับมันก็จะหลุดมาแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการถอดตรงนี้นะตรงนี้ถอดง่ายครับก็แค่ดึงออกมาเฉยๆนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมจะใช้วิธีนี้นะก็คือผมจะบีบด้านขวางนะตรงด้านสันนะครับที่เขาถูกบีบไปแล้วนะผมก็จะบีบคืนไปที่เดิมนะให้มันเป็นรูปเดิมนะครับ ให้มันเป็นรูปวงกลมอะครับตอนนี้มันเป็นวงรีอยู่เนาะผมก็จะบีบเข้าไปนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมเองครับมันบีบไม่ยากแต่อันนี้คือผมจับมือเดียวนะมันก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาเนี่ยครับมันก็จะเป็นปลอกแค่นี้นะครับแล้วก็เก็บปลอกนี้ไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเอาไปใส่ตอนที่เราใส่สลิงเส้นใหม่เข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะเห็นสลิงแล้วว่าสลิงมันสามารถถอดได้นะครับเนี่ยมันก็จะถอดได้นะครับให้เราดึงย้อนกลับมาเลยนะเนี่ยก็คือเราดูที่รถจักรยานเราครับดึงย้อนกลับมานะแล้วก็สังเกตนิดนึงว่าไอตัวสายสลิงที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับมันไปช่องไหนนะของผมเนี่ยมันจะอยู่ช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ดึงย้อนขึ้นมาได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าเราจะเปลี่ยนทั้งสลิงเนี่ยครับดึงออกมาตอนนี้สลิงมันก็จะหลุดมาแบบนี้นะครับตอนนี้สลิงหลุดออกมาหมดแล้วนะเนี่ยนะครับดึงมาได้เลยมันก็จะหลุดมาแบบนี้นะครับแล้วก็ย้อนดึงย้อนขึ้นไปได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราดึงมาแล้วมันมาทิ้งไว้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ดึงย้อนกลับมาที่ตัว มือจับเรานะครับมือเบรกนะมือที่ปรับเกียร์นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยแบบนี้นะครับมันก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ไขได้เลยนะ ครับน็อตมันจะมีแค่2ตัวนะครับของเก่านะถอดออกมาได้เลยนะครับ เห็นเนาะนะครับเปิดมาก็จะเห็นหน้าตาของห้องเกียร์แบบนี้เนาะนะครับเราก็เอาสายนะครับที่เราปลดนะครับเนี่ยถอดย้อนกลับมาได้เลยนะ ครับต่อมาผมจะมาแนะนำวิธีการถอดสายสลิงออกจากเจ้าตัว มือปรับเกียร์นะครับ อันนี้ต้องใช้เครื่องมือก็คือเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเป็นไขควงแบนนะแบบนี้นะครับผมนะครับ ให้เราเสียบเข้าไปข้างด้านล่างนะ เสียบเข้าไปด้านล่างของหมุดนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ เสียบคาแบบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มืออีกฝั่งหนึ่งนะดันนะครับสลิงนะ แล้วก็ขยับนะครับ เนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะ เนี่ยดันแบบนี้เนาะนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็ดึงสลิงออกมาได้เลยนะ ดึงออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาเลย เพราะเราจะใช้เส้นใหม่นะครับผมนะครับ เนี่ยอันนี้คือผมดึงมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสลิงที่เราดึงมาเมื่อกี้นะทั้งเส้นเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาถอดในส่วนของมือเบรกอันเก่าออกนะครับ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเราต้องถอดในส่วนของปลอกมือออกนะครับ ปลอกมือยางอันนี้ก็ใช้บิดธรรมดานะ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนเลื่อนออกมานะข้างนอกได้เลยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนใช้โซแนกฉีดเข้าไปที่ร่องก่อนก็ได้นะ มันก็จะถอดง่ายกว่านี้นะครับ แต่ผมไม่นะ ผมมันพอขยับได้เดี๋ยวผมดึงออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยผมก็จะดึงออก นะครับ ก็ค่อยหมุนนะ มันก็จะออกนะครับ แต่มันจะเหนียวๆนิดนึงนะครับ หมุนของเก่ามาเลย เพราะว่าเราต้องใช้วิธีการสวมเข้าไปนะ ไอ้เจ้าตัวของมือเบรกอันใหม่นะครับ นี่นะปึ๊บแบบนี้นะครับ ก็จะถอดออกมาแบบนี้นะครับผมนะครับ จากนั้นนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวมือเบรกจะมี หกเหลี่ยมอยู่นะครับ เป็นน็อตตัวผู้นะ อันนี้เป็นเบอร์5นะครับหกเหลี่ยมเบอร์5นะ ผมก็จะคลายออกมานะครับผมนะครับ ก็จะทำการคลายเพื่อเราจะถอด ในส่วนของมือเก่าออกนะครับผมนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมานะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับผมนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาอันใหม่นะ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ ส่วนปรับบนปรับล่างสูงต่ำอะไรก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์เดิมนะ เบอร์5เหมือนเดิมนะ ใส่เข้าไปได้เลยนะ ผมก็จะให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ให้มัน ประมาณเดียวกันเนาะแต่นี้ผมจะหมุนแค่ตึงๆมือก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับอีกทีนะครับผมนะครับ จากนั้นเราก็เอามือปลอกมือนะ ที่เราทำการถอดไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมกดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะพอดีแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาปรับตรงนี้ให้ดันเข้ามาชิดอีกทีนึงก็ได้ นะครับ แล้วก็ขยับนะครับ เจ้าตัวมือเบรกเรานะ ให้มันเข้าไปชิดกับตัว มือจับยางเรานะครับ ให้มันแนบสนิทไปเลยนะ มันจะได้ แน่นๆนะครับผมนะครับ จะได้ไม่มีช่องว่างเกิดขึ้นเนาะ หรือว่าจะเอาห่างก็ได้นะ ถ้าใครชอบนะ แต่นี่คือผมชอบแบบ อย่างนี้ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อก ได้เลยนะครับ ล็อกก็ไม่ต้องไปแบบ แน่นมากนะครับ เวลาตึงมือแล้วก็ขันเพิ่มเข้าไปอีกสัก5 นาทีก็พอนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมนะครับ แล้วก็ปิดจุกกลับของเดิมให้เรียบร้อยนะครับ นะครับแค่นี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาร้อยสายเบรกได้เลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการปลดเจ้าตัวสายออกมาได้เลยนะครับ นี่นะ เราก็จะคลายออกมานะครับ ให้มันยาวๆออกมาเลยนะแต่ผมจะบอกเทคนิคนิดนึงก่อนเราจะใส่นะ <laughs> เราก็เอาสายเก่านะครับ มาวัดก่อนนะ ว่ามันมีความยาวที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับผมนะครับ นี่สายเก่าจะเป็นแบบนี้นะ เราก็ทาบไปเลยครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงมาดูสิว่ามันจะสั้นยาวกันเยอะไหมปรากฏว่าของผมเนี่ย มันสั้นกว่านะตัวเดิมเนี่ยนะครับอันใหม่เนี่ยมันจะยาวประมาณนี้นะเดี๋ยวเราค่อยตัดนะครับผมนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับก็อย่าเพิ่งไปตัดนะเพราะว่าตรงนี้เขาจะทำการเชื่อมตะกั่วไว้ให้มันไม่แตกเวลาเราสอดเข้าไปในตัวท่อสลิงมันจะสอดง่ายนะครับผมนะครับโอเคเราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะเราก็สอดกลับเข้าไปที่ท่อเดิมได้เลยนะครับท่อของที่เป็นสายเกียร์นะครับผมนะครับ สายเกียร์ของผมจะเป็นเส้นนี้นะ ผมก็จะสอดกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บนะครับอย่างนี้เราก็จะสอดกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยเพราะว่าในเครื่องเนี่ยเขาใส่สลิงให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ซื้อมาที่สลิงเนี่ยนะครับเขาไม่มีมาให้ก็ต้องถอดข้างในนี้นะแล้วก็เอาสลิงเส้นเก่าใส่เข้าไปแทนแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรง่ายๆเหมือนกันนะครับ ผมก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้จนมันไปออกข้างล่างแล้วนะเดี๋ยวผมจะดึงไปให้หมดเลยนะครับ ดึงจากข้างล่างนะครับเนี่ยดึงจากข้างล่างได้เลยนะครับ พยายามอย่าให้มันพับนะครับสายสลิงนะแล้วก็หมุนตรงนี้ให้สุดนะครับหมุนเข้าไปให้ตัวตั้งเนี่ยมันอยู่สุดข้างในนะเผื่อเราจะตั้งระยะได้นะครับเพราะไม่งั้นถ้าเราลืมตั้งเนี่ยไอ้ไรตรงนี้มันโผล่มาเยอะนะตัวปรับมันยืดมาเยอะเวลาที่เราตั้งตัวเกียร์นะครับมันจะปรับยากนะครับผมนะครับก็ต้องแบบนี้เนาะนะครับ โอเคจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะร้อยไปใส่ตัวข้างล่างนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาสายเกียร์เราเสียบเข้าไปที่ช่องล่างช่องเดิมนะของมันตรงนี้นะเห็นไหมเสียบเข้าไปช่องเดิมเลยนะครับ มันจะมีร่องอยู่เสียบเข้าไปนะครับมันก็จะมาออกหน้าเกียร์นะเนี่ยจะมาออกตรงข้างหลังตรงที่อยู่หน้าเกียร์ตรงนี้นะครับผมนะครับ ก็เสียบมาได้เลยนะครับเนี่ยก็ดึงมาปกตินะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็เสียบย้อนกลับเข้าไปในรูเดิมของตัวเกียร์นะครับนี่นะครับในนี้ เสียบย้อนกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับนี่แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยครับผมนะครับ แล้วก็ทำการล็อกได้เลยนะ ทีนี้ก่อนล็อกผมบอกทริคนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะล็อกเนี่ยเราต้องปรับเกียร์นะครับถ้าเราไปกดเล่นมันอยู่เบอร์อื่นอย่างนี้นะครับให้เราผลักมาที่เกียร์ต่ำสุดก็คือเบอร์8นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดิมเนี่ยเราปลดเกียร์ของเราให้อยู่ตำแหน่งเบอร์8นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตั้งเกียร์เนี่ยนะครับเราจะได้ตั้งง่ายนะให้เราปรับไว้ที่เบอร์8เหมือนกันกับตัวมือปรับนะแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับร้อยเข้าไปที่ตัว จับของ สายเกียร์ได้เลยนะครับผมตอนเราใส่สายสลิงนะคือสลิงเนี่ยมันจะหลุดมาแบบนี้นะครับให้เราแปะเข้าไปนะครับที่ร่องมันนะมันจะมีร่องอยู่นะครับดึงสายสลิงให้มันพอตึงมือนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปที่ร่องตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับพอเราใส่เข้าไปแล้วเรามือหมุนไว้แค่อยู่นะครับแล้วเราก็ดึงก่อนนะ ดึงสลิงนะครับดึงให้ตรงนี้มันตึงนะอย่าหย่อนนะครับดึงเพื่อให้มันอยู่ตำแหน่งเกียร์แรกนะเกียร์8นะครับเกียร์ล่างสุดเนาะนะครับอย่างนี้เนาะแล้วเราก็ทำการล็อกได้เลยนะครับผมนะครับ ล็อกเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะหนีบกับตัวเกียร์เรานะครับ แค่นี้เองนะครับผมนะครับ โอเคทีนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวลองมาลองปรับเกียร์ดูนะครับอันนี้คือเบอร์8นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกเกียร์หนึ่งนะครับผมนะครับ อันนี้ผมขึ้นอีกเกียร์หนึ่ง นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราขึ้นเกียร์หนึ่งยังไม่ได้เราต้องมาปรับนะครับ ตรงนี้นะปรับตัวล่างนี้นะครับ เนี่ยปรับตัวระยะนะครับ แล้วเราก็ลองขับดูนะครับ มันจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเกียร์ให้เนาะ นะครับ เพราะว่าตัวสายสลิงที่เราปรับเดี๋ยวบางทีมันยังไม่พอดีกับตำแหน่งเกียร์นะอันนี้ขึ้นแล้วนะครับผมนะครับแล้วผมจะปรับลงมาเบอร์8เหมือนเดิมนะ ผมปรับลงเนี่ยเกียร์มันก็จะลงเห็นไหมฮะผมปรับขึ้นเบอร์หนึ่งนะ นะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วแล้วก็ปรับขึ้นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ เราเช็คทุกเบอร์เลยนะครับ นี่ขึ้นแล้วอีกเบอร์หนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ นี่ขึ้นแล้วเห็นไหม ปรับขึ้นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ ปรับขึ้นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ ผมปรับขึ้นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้ายังรู้สึกกดแล้วมันยังขึ้นยากก็หมุนให้มันตึงอีกนิดนึงนะครับ เนี่ย ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เรา เวลาเราปรับเกียร์ที่แป้นมือนะครับ ที่มือจับ เวลาเราปรับเกียร์ที่ตัวมือปรับเราด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วมันยังรู้สึกว่ามันยังขึ้นช้านะครับ ให้เรามาหมุนตรงนี้นะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเนี่ยมันก็จะดึงสายสลิงให้ตึงนะครับ ผมนะครับ เกียร์มันก็จะปรับขึ้นง่ายนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกียร์เนาะเนี่ยผมปรับลงก็จะลงนะครับ ลงอีกเกียร์นึงนะครับลงอีกเกียร์นึงเรา test ให้หมดทุกเกียร์เลยขึ้นขึ้นลงลงครับ แล้วก็ลงอีกเกียร์นึงนะครับมันจะปรับง่ายกว่าของเดิมเยอะเลยของเดิมเฟืองมันรูดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ นี่นะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะปรับขึ้นให้ดูอีกเกียร์หนึ่งเนี่ยครับ จะสังเกตว่ามันปรับง่ายกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ในส่วนของสายเกียร์เนาะเดี๋ยวเราไปใส่สายเบรกต่อครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของสายเบรกนะครับ สายเบรกก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราเอาตัวหมุดของสายเบรกอันนี้นะหมุนนะ ให้มันได้ตำแหน่งเดียวกับตัวล็อกข้างในของตัวเบรกอันนี้นะครับ ใส่จากด้านล่างขึ้นมานะครับ แค่นี้เองนะครับ ใส่จากด้านล่างขึ้นมาแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงสายเบรกแบบนี้เนาะนะครับ ดึงแล้วก็เราหมุนตรงนี้นะ อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมนะ หมุนร่องนะครับ ให้มันมาตรงกันเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีร่องของตัวปรับเบรกนะครับ เนี่ย เราก็หมุนให้มันมาตรงกันเหมือนเดิม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ตรงแล้วนะครับ หมุนให้มัน ตัวร่องเนี่ยมันตรงกับตัวนี้นะเนี่ยมันจะมีบ่าอยู่นะครับ หมุนให้มันตรงกันก่อนแล้วเราก็ดึงสายเบรกนะครับ ดึงมาทางขวามือของเรานะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเอานิ้วโป้งนี่ครับ กดตรงนี้นะ เข้าไปในรูมัน ให้มันเข้าไปในช่องมันนะครับ ผมนะครับ แล้วก็ดึงสายเบรกให้มาอยู่ในร่องแบบนี้นะ แล้วก็ปล่อยนะครับ แค่นี้เองครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนเราจะตั้งเบรกตึงมือหรือว่าจะเอาขนาดไหนเราก็ใช้หมุนตรงนี้เอานะครับ เนี่ย นะครับ หมุนตรงนี้เราก็ตั้งเอาได้นะครับ เนี่ยนะจะเอาให้มันสูงขนาดไหนต่ำขนาดไหนก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ ก็ไปลองขับกันดูนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บงานข้างล่างนิดนึงนะครับ ในส่วนของสายเบรกที่มันเกินมานะครับผม นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บงานนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ ผมจะตัดเผื่อไว้ประมาณนี้นะ เพื่อแบบเวลาเรา maintenance นะ เผื่อเวลามีปัญหาอะไรเราจะได้ล่นสายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สัก2นิ้วนะครับ ผมก็จะตัดเลยนะครับ ใช้เป็นครีมธรรมดานะ ที่มันมีที่ตัดอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ผมนะครับ ตัดได้เลยนะครับ นะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็เอาปลอกเดิมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เอาคีมบีบนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาคีมบีบเข้าไปตำแหน่งเดิมนะแต่ผมอาจจะทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าไม่มีมือจับนะครับมือนึงจับกล้องอยู่นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็บีบได้เลยครับ บีบแค่นี้มันก็อยู่แล้วครับไม่ต้องไปแน่นมากเพราะว่ามันแค่เหมือนกับบีบให้มันไปจับกับตัวสายเบรกสายสลิงแค่นั้นเองนะครับแค่นี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีใครไปดึงหรอกตรงนี้นะการเวลาเรามา เดินไปเดินมาแล้วมันมาเกี่ยวนะครับแล้วเราก็ดัดมันเข้าไปสักนิดนึงนะครับดัดเข้าไปข้างในนิดนึงอย่าให้มันออกมาข้างนอกนะครับดัดเข้าไปข้างใน นะครับให้มันเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการเปลี่ยนเจ้าตัวเกียร์แล้วก็สายเบรกนะครับเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมนะครับผมจะปรับ ตัวมือเบรกนะอันนี้นะไว้ที่เบอร์8นะครับตอนนี้มาอยู่ที่เบอร์สุดท้ายแล้วนะครับผมนะครับก็เช็คอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็จะปรับขึ้นทีละเบอร์เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับอีกเบอร์นึงนะครับเหมือนเดิมนะครับก็เนี่ยครับมันก็จะได้เหมือนเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมทุกเกียร์นะครับ เนี่ยใช้ได้เหมือนเดิมทุกเกียร์นะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้เลยนะ โอเค3เกียร์โอเคครับเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นไงกันบ้างครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมก็ ราคา100 กว่าบาทเองนะซื้อมาเปลี่ยนเองก็ไม่ได้ยากนะผมก็พยายามจะทำ ขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนให้แบบละเอียดมากที่สุดแล้วนะแบบว่าตรงไหนเล็กน้อยเนี่ยผมก็เก็บมาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับพี่ๆเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนที่แบบอยากจะเปลี่ยนเองแล้วแบบยังไม่ค่อยชำนาญอย่างเงี้ยจะได้มาดูคลิปนี้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับถึงวิธีการที่เราจะเปลี่ยนตามขั้นตอนนะซึ่งจักรยานนะครับโครงสร้างมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะน็อตคนละเบอร์อะไรอย่างนี้นะครับแต่วิธีการเปลี่ยนก็จะเหมือนกันหมดนะแบบนี้วิธีการตั้งตัวเกียร์ตั้งตัวสายเบรกอะไรก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับผมนะครับก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาในส่วนของการเปลี่ยนมือเบรกจับเองแบบนี้อยู่นะครับขี้เกียจยกไปให้ร้านซ่อมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับผมนะครับฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับถ้ามีทริคหรือว่าเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับหรือว่าเป็นรีวิวอะไรต่างๆที่ผมซื้อมาใช้เองแล้วแบบว่า มันดีอย่างเงี้ยผมก็จะมารีวิวให้ชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ บ๊ายบาย